Mister PEA รู้ทันไฟฟ้าตอนงานติดตั้ง Meter แรงต่ำงานด้าน Meter สวัสดีครับพบกับผม Mister PEA กับความรู้ดีๆที่จะนำวิธีการปฏิบัติในการทำงานด้านไฟฟ้าและความปลอดภัยในงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆจะได้พบกับงานติดตั้ง Meter แรงต่ำงานด้าน Meter ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติดังต่อไปนี้เรามาเริ่มจากการ หนึ่ง ตรวจสอบความพร้อมของผู้ปฏิบัติงานและความพร้อมใช้งานของรถเครนก่อนออกปฏิบัติงาน สอง ผู้ควบคุมงาน Safety Talk กับผู้ปฏิบัติงานทุกคนถึงงานที่จะดำเนินการในวันนี้ สาม ตรวจสอบสภาพแวดล้อมบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานกั้นพื้นที่ปฏิบัติงานหากจำเป็นต้องจอดรถบนพื้นผิวจราจรต้องจัดวางกรวยและป้ายเตือนสัญญาณไฟวับวาบตรวจสอบผู้ปฏิบัติงานให้สวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล พี พี อี ให้ถูกต้องครบถ้วน สี่ ตรวจสอบสภาพหน้างานการวิเคราะห์อันตรายก่อนการปฏิบัติงานระวังกระแสไฟฟ้าที่จุดต่อสาย ระวังแมลงสัตว์เลื้อยคลานโดยตรวจสอบค้นหาและระวังจุดเสี่ยง ระวังไฟอาร์ค ระวังตกจากที่สูง ระวังกระแสไฟฟ้าจากวงจรอื่นใกล้เคียง ตรวจสอบอุปกรณ์และจุดต่อสายของวงจรเดิมว่ามีการชำรุดหรือไม่ ห้า แจ้งผู้ใช้ไฟให้ off main breaker ภายในบ้าน หก เตรียมอุปกรณ์ทำสัญลักษณ์ระบุเฟสและ neutral ก่อนเข้าปลายสายที่ terminal Meter ทั้งสองฝั่ง เจ็ด ปีนขึ้นเสาไฟฟ้าหรือบันไดเพื่อเตรียมสายไฟที่จะติดตั้งสายเข้า Meter โดยที่ยังไม่เชื่อมปลายสายเข้ากับระบบจำหน่าย แปด ใช้บันไดพาดจุดติดตั้ง Meter ตรวจสอบท่าทางของผู้ปฏิบัติงานให้อยู่ในท่าทางที่เหมาะสมให้มีผู้จับยึดบันไดให้มั่นคงและปลอดภัยโดยมีผู้ควบคุมงานคอยกำกับดูแลเพื่อทำการติดตั้ง Meter และเข้าปลายสายฝั่งขาเข้า Meter เก้า ผู้ปฏิบัติงานขึ้นเสาสวมใส่ถุงมือยางแรงต่ำและเครื่องป้องกันใบหน้า face shield ก่อนเชื่อมสายเข้ากับระบบจำหน่ายและตรวจสอบสภาพของสายระบบจำหน่ายแรงต่ำว่ามีการชำรุดของสายไฟบริเวณที่เราปฏิบัติงานหรือไม่ ถ้ามีให้ทำการแก้ไขโดยการใช้เทปแรงต่ำพันจุดที่ชำรุด สิบ เชื่อมสายเข้ากับระบบจำหน่ายโดยดำเนินการเชื่อมต่อสาย neutral ก่อนแล้วจึงเชื่อมสายเฟสตามลำดับด้วยความระมัดระวังไม่ให้ปลายสายที่ปอกแล้วไปถูกสายไฟที่ระบบจำหน่าย สิบเอ็ด ตรวจสอบสายเฟสและ neutral ของผู้ใช้ไฟอีกครั้ง สิบสอง ผู้ปฏิบัติงานต้องสวมใส่ถุงมือยางแรงต่ำและเครื่องป้องกันใบหน้า face shield รวมทั้งใช้ไขควงที่เป็นฉนวนทำการเข้าปลายสาย Meter ฝั่งผู้ใช้ไฟอย่างระมัดระวัง ปลายสายที่จะทำการเชื่อมไปสัมผัสกับ terminal ฝั่งขาเข้า Meter และระมัดระวังส่วนของร่างกายผู้ปฏิบัติงานสัมผัสกับ terminal ฝั่งขาเข้า Meter เช่นกัน โดยดำเนินการเชื่อมต่อจากสาย neutral ก่อน แล้วจึงเชื่อมสายเฟสตามลำดับ สิบสาม วัดแรงดันฝั่งขาเข้า Meter และผู้ใช้ไฟเพื่อตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาถูกต้องตามมาตรฐาน สิบสี่ ผู้ควบคุมงานแจ้งกับผู้ใช้ไฟขอ on main breaker ภายในบ้านเพื่อตรวจสอบการทำงานของ Meter สิบห้า ตรวจสอบความเรียบร้อยทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์และจัดเก็บเครื่องมือและอุปกรณ์ หลังจากปฏิบัติงานเราจะต้องดำเนินการดังนี้นะครับ สิบหก ปฏิบัติงานเสร็จแล้วถอดและทำความสะอาดอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล พี พี อี และเครื่องมือปฏิบัติงาน สิบเจ็ด เก็บอุปกรณ์แจ้งเตือนการปฏิบัติงานบนถนนหรือไหล่ทาง กรวยและป้ายเตือนสัญญาณไฟวับวาบ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ งานติดตั้ง Meter แรงต่ำ งานด้าน Meter ทุกขั้นตอนเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานทุกๆ ครั้งนะครับ ครั้งหน้าผมจะนำความรู้ด้านใดมาฝากทุกท่าน ติดตามได้กับผม มิสเตอร์ พี อี เอ รู้ทันไฟฟ้านะครับ